ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ ที่สามแล้วเนาะ มาพบกับครูโมเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาชีวะม ห้า โครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกหัวข้อที่สามในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็ การคายน้ำของ พืชนะคะ ไอ้เจ้ากระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็การคายน้ำของพืชเนี่ย มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งเลยเนาะที่ เออ สำคัญในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการสร้างอาหารแล้วก็การลำเลียงน้ำ อ่ะ มันเกี่ยวยังไง เขาบอกว่าพืชเนี่ยมันแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็คายน้ำผ่านทาง ปากใบนะคะ ซึ่งการเปิดปิดของปากใบนั่นแหละก็จะมีผลต่อการแลกเปลี่ยนแก๊ส เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกทีนึงเนาะ เปิดปิดปากใบยังไง อ่ะ แล้วทีนี้ เวลาที่เรา มีความชื้นภายในอากาศเนี่ย ต่ำกว่าความชื้นภายในใบนะคะ ก็เลยทำให้น้ำภายในพืชเนี่ยระเหยออกมาทางรูปากใบเลยเรียกว่าการ คายน้ำ นะคะ แล้วการคายน้ำนี่แหละก็ส่งผลให้เกิดการ มีแรงดึงภายในท่อลำเลียง ก็เลยเรียกว่าแรงดึงจากการคายน้ำนะคะ เหมือนว่าเวลาพืชมันคายน้ำเนี่ยน้ำมันออกไปทางใบ น้ำมันออกไปทางใบ มันก็เกิด ส่งผลให้เกิดแรงดึงนะคะ ภายในท่อลำเลียง น้ำมันก็จะลำเลียงจากล่างขึ้นบนนะคะ เขาเรียกแรงดึงจากการคายน้ำนะคะ ทีนี้เนี่ยการเปิดปิดของปากใบอย่างเดียวก็ไม่ได้ มี จุดประสงค์หลักนะคะ ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์ เอ่อ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาใช้เพียงอย่างเดียว แต่ก็ยังทำให้พืชเนี่ยลำเลียงน้ำจากรากขึ้นมายอดได้อีกด้วยนะคะ ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ทีนี้มีการแลกเปลี่ยนแก๊สหรือการคายน้ำที่ใบแล้วเนี่ย เรามาดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากบริเวณปากใบแล้วก็ยังเกิดได้ที่ บริเวณลำต้นได้เหมือนกันนะ เกิดบริเวณช่องอากาศนะคะ ที่เรียกว่าเลนติเซลนะคะ บริเวณ รอยแตกของเปลือกต้นไม้เนี่ย อ่ะ มันจะมีรอยแตกรอยแตกพวกนี้ค่ะ มันก็ส่งผลให้ เกิดการคายน้ำออกมาได้เหมือนกัน ซึ่ง มันจะพบในพืชที่มีการเติบโตแบบทุติยภูมิแล้วเท่านั้นเนาะ ก็จะพบในพืชบางชนิด ก็อย่างเช่น ต้นมะยม หม่อน นะคะ ที่ลำต้นเนี่ยมันจะมีลักษณะ แตกๆเงี้ยค่ะ การที่มีลำต้นแตกๆแบบนี้ก็เกิดการคายน้ำออกมาได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการคายน้ำมันก็เกิดที่ไหนลูก เกิดที่ ใบใช่ไหมคะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเกิดที่ใบ เขาเลยบอกว่า เวลาที่พืชมันคายน้ำออกมาเนี่ย เขาก็จะคายน้ำบริเวณปากใบ ซึ่งปากใบก็อยู่บนชั้น epidermis ของใบใช่ไหมคะ ชั้นนอกสุดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์คุมใช่ไหมเนี่ยเซลล์คุม ซึ่งเซลล์คุมสองเซลล์มีลักษณะคล้ายอะไรเอ่ย พูดไปแล้วในคลิปวิดีโอแรก คล้ายเมล็ดถั่วใช่ไหมคะ หรือคล้ายไตก็ได้นะคะ สองอันเนี่ยมันจะหันด้านเว้า มาประกบกันเนาะ มันก็จะเกิดช่องว่างบริเวณนี้ก็เรียกเรียกว่ารูปากใบนะคะ หรือ stomatal pore pore แปลว่ารูนะคะ จะเกิดรูปากใบตรงนี้ ทีนี้เนี่ยการจะเปิดปิด มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเต่งแล้วก็การสูญเสียความเต่งของเจ้าเซลล์คุมทั้งสองอันใช่ไหม อ่ะเขาบอกว่าเวลาที่พืชเนี่ยมันได้รับแสงนะคะ โพแทสเซียมไอออนน่ะนี่ โพแทสเซียมไอออน K บวกเนี่ยนะ โพแทสเซียมไอออนเนี่ย มันจะทำไมคะ ลำเลียงเข้าสู่เซลล์คุมในปริมาณมาก เราก็เห็นว่ามีเม็ดสีแดงอ่ะก็คือโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเซลล์คุมปริมาณมากนะคะ พอมันเข้ามาปุ๊บ มันก็ทำให้ความเข้มข้นของสารละลายในเซลล์คุมเนี่ยมัน มีความเข้มข้นที่มาก การที่ภายในเซลล์มีความเข้มข้นมากเนี่ย มันก็จะเกิดการออสโมซิสของน้ำเข้ามา หลักการออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยไปความเข้มข้นมากนั่นเองอ่ะน้ำก็จะเข้าเข้าเซลล์เข้าเซลล์เข้าเซลล์ทำให้เซลล์มันทำไมคะ เต่งบวมเต่งเลย การที่เซลล์บวมเต่งก็ทำให้ปากใบนั้น เปิดนั่นเอง อ่ะแต่ในทางการตรงกันข้าม เวลาที่ พืชไม่ได้รับแสงเนี่ย โพแทสเซียมไอออนเนี่ยก็จะมีอยู่ในเซลล์น้อยนะคะ มีจุดสีแดงเพียงนิดเดียว ย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างนะ โพแทสเซียมไอออนก็จะมีอยู่นิดเดียว แล้ว ความเข้มข้นของสารละลายในเซลล์คุมมันก็จะทำให้ลดลงนะคะ น้ำก็จะออก เพราะว่าข้างนอกเข้มข้นกว่า น้ำก็จะออก น้ำก็จะออก ทำให้ เซลล์คุมมันเหี่ยว ปากใบก็เลย ปิดนั่นเอง ซึ่งการเปิดปิดของปากใบนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ปัจจัยทั้ง ภายนอกนะคะ อันนี้คือ ปากใบเปิดนะคะ อันนี้คือปากใบปิด เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ทำให้ปากใบ นั้นเปิดปิดกันดีกว่า มาดูปัจจัยภายนอกปัจจัยแรกนะคะ อุณหภูมิ เขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิยิ่งสูงปากใบก็จะเปิด ก็ทำให้การคายน้ำเนี่ยคายน้ำได้เยอะแล้วก็รวดเร็วนะคะ เพราะว่าการที่อุณหภูมิสูงเนี่ยมันจะทำให้เจ้าอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ในใบเนี่ยมันสูง ก็คือเจ้าตัวใบมันร้อนใช่ไหม อุณหภูมิสูงอะน้ำในใบร้อนปุ๊บมันก็เลยจะต้องพยายามถ่ายเทน้ำให้ออกไปได้มากและเร็วนะคะ ใช่ไหม ก็เอาน้ำออก เอาน้ำออก เพราะว่าตัวมันร้อนแล้ว แต่ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปปากใบก็จะปิดนะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเสียน้ำออกไปมากแล้ว ฉันก็ต้องลดการคายน้ำลงนะคะ สรุปว่าอุณหภูมิสูงปากใบเปิดค่ะ ต่อมาปัจจัยที่สองนะคะ ความเข้มแสง เวลาปกติแล้วเนี่ย ความเข้มของแสงเนี่ย ถ้ายิ่งสูงเนี่ย ปากใบของพืชก็จะเปิดนะคะ ก็เหมือนตอนกลางวันเนาะ เริ่มมีแดดแล้วเนี่ย ปากใบก็จะเปิด ปากใบเปิดปุ๊บ การคายน้ำก็จะดี ถูกไหมคะ ความเข้มแสงสูง ปากใบก็จะเปิด การคายน้ำก็จะดี ในทางตรงกันข้ามก็เหมือนกัน ถ้าความเข้มแสงลด รูปากใบก็จะปิด พืชคายน้ำก็จะลดเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ความชื้นในอากาศค่ะ ต่อมา ความชื้นในอากาศ เขาบอกว่าถ้าความชื้นในอากาศมันลดลง มันก็จะเกิดความแตกต่างระหว่างความชื้นภายในภายนอกใช่ไหม ก็จะทำให้ไอน้ำเนี่ยแพร่ออกจากรูปากใบได้มากแล้วก็เร็วนะคะ ความชื้นในอากาศเนี่ยยิ่งน้อยก็คืออากาศร้อนอะอุณหภูมิสูงความชื้นสัมผัสจะน้อยนะคะ มันสัมพันธ์กันเนาะ อ่ะ ความชื้นในอากาศถ้าความชื้นน้อย เป็นไงคะ ปากใบก็จะเปิดนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยออกจากปากใบนะคะ ต่อไปปัจจัยที่เกี่ยวข้องอีกนะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ถ้าเราเอาต้นพืชเนี่ยไปตั้งไว้ในบริเวณที่มันมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงสูงเนี่ย รูของปากใบพืชเนี่ยมันก็จะแคบลง แม้ว่าตรงนั้นจะมีแสงก็ตามนะ อ่ะ แต่ถ้านำพืชไปไว้ไว้ในบริเวณที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเนี่ย ปากใบของพืชก็จะเปิดกว้าง อ่า ถึงแม้ว่าแสงจะน้อยก็ตาม สรุปว่าคาร์บอนไดออกไซด์สูงปากใบปิด คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำปากใบเปิดนะคะ ต่อไปสภาพน้ำในดิน อ่ะถ้าน้ำในดินมันมีปริมาณน้อยมากนะคะ จนพืชเนี่ยเริ่มเครียดละ น้ำในดินน้อยพืชก็จะเครียดแล้วใช่ไหม มันก็เลยเกิดการสังเคราะห์กรด เอ บี เอ หรือว่าแอบไซซิกขึ้นมานะคะ ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้รูปากใบเนี่ยปิดเพื่อลดการสูญเสียน้ำจากการคายน้ำค่ะ สรุปว่าถ้าน้ำในดินมีน้อยนะคะ ก็จะทำให้ปากใบปิดได้เหมือนกัน อ่าฮะ ต่อมาความกดอากาศค่ะ ถ้าความกดอากาศต่ำนะคะ อากาศมันก็จะเบาบาง แล้วก็มีความหนาแน่นน้อยเนี่ย ไอน้ำในใบเนี่ยมันก็จะระเหยออกมาง่ายนะคะ ความกดอากาศต่ำปากใบเปิดนะคะ น้ำในไอไอน้ำในใบก็ระเหยออกมาง่าย แต่ถ้าความกดอากาศสูงนะ อากาศมันก็จะหนาแน่นหนาแน่น น้ำในใบก็จะออกมาได้น้อยลง และปัจจัยสุดท้ายก็คือกระแสลมค่ะ การที่มีลมพัดผ่านเนี่ย ก็จะทำให้ความกดอากาศบริเวณนั้นเนี่ยมันน้อยใช่ไหม มีลมพัด มีลมพัด ความกดอากาศก็น้อย แสงก็จะมีผลให้ไอน้ำเนี่ยระเหยออกจากใบได้มากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าลมมันพัดพาไอน้ำที่ระเหยออกจากใบเนี่ยให้หลุดจากผิวใบไปเนี่ย ก็จะทำให้การระเหยของน้ำเนี่ยออกจากใบมากขึ้นเช่นเดียวกัน อ่ะ ถ้ามีลมทำไมคะ มากก็จะทำให้คายน้ำได้ดี ปากใบก็เปิดใช่ไหม คายน้ำได้ดีค่ะ ต่อมาปัจจัยภายในบ้าง ปัจจัยภายในก็คือขนาดและรูปร่างของใบ ยิ่งใบพืชมีขนาดใหญ่ มันก็จะคายน้ำได้ทำไม มากกว่าใบเล็ก แล้วก็แคบ ถูกไหมคะ ยิ่งใหญ่ก็ปากใบก็คายน้ำได้ดีอ่ะ เพราะว่ามันมีปากใบเยอะกว่า ถูกไหม ใบใหญ่ใบกว้างก็จะมีการคายน้ำได้มากกว่าใบเล็ก อ่ะ ต่อมาการจัดเรียงตัวของใบ อ่ะถ้า พืชเนี่ยหันทิศทางอยู่ในมุมตรงกันข้ามกับแสงอาทิตย์เนี่ย เป็นมุมที่มันแคบเนี่ยก็จะเกิดอัตราการคายน้ำเนี่ยน้อยกว่าใบที่ อยู่ในมุมตรงกันข้ามกับแสงอาทิตย์เป็นมุมกว้างนะ ก็คือ การจัดเรียงตัวของใบเนี่ยถ้ายิ่งโดนแสงมาก มันก็จะคายน้ำได้เยอะถูกไหม โดนแสงมากก็คายน้ำได้ดีอ่ะเหมือนกับข้างบน ต่อมา จำนวนรากค่ะ ถ้ามีรากมากก็จะคายน้ำได้ทำไม มาก เพราะว่าอัตราการดูดซึมน้ำเนี่ยมันจะมี เยอะนะคะจำนวนรากเยอะก็คายน้ำได้ดีเพราะว่า อัตราการดูดซึมน้ำจะมี มากนั่นเองนะคะเราก็จะเห็นว่า พืชเนี่ย มีการแลกเปลี่ยนแก๊สและก็การคายน้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาวะทั้งภายในและภายนอกเลยก็คือถ้ามีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันก็จะส่งผลต่อการเปิดปิดของปากใบได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับหัวข้อนี้ก็ฝากไป ทบทวนแล้วก็ ทำแบบทดสอบเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูในคลิปวิดีโอถัดๆไปมีอะไรสงสัยคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่สามของโครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ